สไลด์3ครับจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของหินครับข้อนี้ครับเขาให้ตัววัฏจักรหินมานะครับและถามว่าข้อใดครับกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะของหิน นะครับ อันนี้ครับวัฏจักรหินเนาะ วัฏจักรหินเนี่ยนะครับก็เหมือนกับวัฏจักรชีวิตของคนนั่นแหละนะมีการเวียนว่ายตายเกิดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตต่างๆถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันครับหินเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลายประเภทนะครับหลายลักษณะเนาะซึ่งหินแต่ละประเภทนะครับสามารถมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาได้ก็เลยเป็นวัฏจักรของหินนะครับเหมือนช่วงชีวิตคนเนาะเปลี่ยนไปมานะทีนี้ครับสิ่งที่เขาให้มาเขาไม่ได้บอกครับว่าเฮ้ยในตารางนี้มันเป็นหินอะไรบ้างเขาบอกมาครับว่ามันคือหิน A หิน B แล้วก็หิน C ดังนั้นข้อนี้ครับก่อนจะทำได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าหิน A หิน B หิน C เป็นหินอะไรประเภทไหนนะครับแล้วก็เอามาเช็ค choice เนาะว่าที่เขาบอกมาเนี่ยนะครับหิน A หิน B หิน C มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอันแรกครับต้องรู้ก่อน หิน A หิน B หิน C คืออะไรนะครับมาลองดูเลย หิน A ครับ มันมีจุดกำเนิดมาจาก การเย็นตัวของ แมกมาถูกไหมครับดังนั้นหินที่เย็นตัวจากแมกมาเนี่ยมันคือหินประเภทไหนนะครับ หินอัคนีครับถูกต้องเก่งมาก หินอัคนี นะครับ หินอัคนีครับจะเป็นประเภทของหินที่เย็นตัวมาจากพวกแมกมาหรือลาวานั่นเองนะครับพอเย็นตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นก้อนแข็งๆถูกไหมครับกลายเป็นหินขึ้นมานะหิน A ครับคือหินอัคนีนะต่อมาครับหิน B หิน B หิน B ครับสังเกตว่ามันมาจากตะกอนครับที่มาทับถมกัน หิน B ก็เลยเป็นหิน ตะกอนครับ หิน B จะเป็นหินตะกอน นะครับหินตะกอนตัวนี้เกิดมาจากการที่มีตะกอนครับน้องมาถูกพัดพารวมๆกันและทับถมกันเลยกลายเป็นก้อนๆนะครับหรือบางทีครับหินตะกอนเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าหินชั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาตะกอนมาทับถมกันเนาะบางทีมันก็สามารถสร้างเป็นชั้นของหินครับหินพวกนี้บางทีเราจะเห็นว่าชั้นหินแต่ละชั้นอ่ะสีอาจจะไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตะกอนที่มันทับถมเรื่อยๆครับเป็นชั้นๆเนาะมันอาจจะเป็นตะกอนไม่ได้เหมือนกัน 100% นะครับหรือองค์ประกอบอาจจะต่างกันก็เลยเห็นเป็นหินที่เป็นชั้นๆนะครับลักษณะเป็นชั้นหินตะกอนนะอันสุดท้ายครับหิน C ครับ หิน C เกิดจากการแปรสภาพครับ ของหินต่างๆนะครับหิน C เนี่ยเลยเรียกว่าหินแปรครับ เป็นประเภทของหินแปร หินแปรครับเป็นหินที่มาจากการแปรสภาพของหินต่างๆนะครับหินแปรอาจจะมาจากหินอัคนีแปรสภาพก็ได้ หิน B แปรสภาพก็ได้หรือหินแปรครับแปรสภาพมาจากหินแปรที่หนึ่งก็ได้นะครับหินอัคนีหินตะกอนหินแปรแปรสภาพเป็นหินแปรนะครับ คำถามคือพี่โฟล์คครับอะไรคือแปรสภาพนะครับแปรสภาพเนี่ยคือการเปลี่ยนของรูปร่างของหินเนาะเปลี่ยนลักษณะของหินนะครับการแปรสภาพครับอาจจะมาจาก หินไปโดนความร้อนหินไปโดนความดันที่สูงอย่างเงี้ยหรือหินอาจจะไปเกิดปฏิกิริยาเคมีครับทำให้เกิดการเปลี่ยนเกิดการแปรสภาพกลายเป็นหินอีกตัวหนึ่งก็ได้โอเคไหมนะครับ นะดังนั้นหินครับน้องๆเราจะแบ่งประเภทหลักๆเป็น3ตัวเนาะหินอัคนีมาจากแมกมาหรือลาวาเย็นตัว หินตะกอนมาจากตะกอนครับต่างๆมาทับถมกันกลายเป็นก้อนหรือบางทีเรียกว่าหินชั้นนะครับและอันสุดท้ายครับหินแปรเกิดจากการแปรสภาพนะครับหินอัคนีหินตะกอนหินแปรแปรสภาพกลายเป็นหินแปรได้โอเคไหมจากการโดนความร้อนความดันหรือปฏิกิริยาเคมี นะครับอ่ะที่ลองดู ช้อยแรกครับเขาบอกว่าหินซีเนี่ยนะมีโอกาสพบซากดึกดำบรรพ์ได้มาก หินซีคืออะไรครับหินซีคืออุ้ยปากกาหล่น <laughs> หินซีคือหินแปรครับหินซีคือกลุ่มของหินแปรนะครับน้องๆครับเวลาเราพูด keyword นะครับคำว่าซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลพวกนี้ เราจะต้องนึกถึงหินตะกอนครับน้องๆหินตะกอนครับจะเป็นหินที่พบฟอสซิลพบพวกน้ำมันได้เยอะนะครับเพราะว่าหินตะกอนเนี่ยมันสามารถตอนมันเกิดเนาะมันสามารถมีพวกแบบสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเข้าไปตายอยู่ในชั้นหินได้นึกออกไหมเป็นตะกอนถูกไหมครับพอสมมติน้องมีชั้นหินมาชั้นหนึ่งเป็นตะกอนทับถมกันแล้วสิ่งมีชีวิตไปตุยนอนอยู่อย่างเงี้ยนะครับตะกอนก็ทับทับทับดังนั้นในหินตะกอนครับก็มีโอกาสพบตัวฟอสซิลได้เยอะ นะครับซึ่งหินแปรอาจจะไม่ได้มีฟอสซิลซะขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะแก้นะ หินตะกอนต่างหากครับคือหิน B เนาะ หินตะกอนต่างหากครับที่มีโอกาสพบฟอสซิลหรือซากดึกดำบรรพ์ได้มากข้อนี้ผิดนะครับอ่ะ choice ที่2หากต้องการสำรวจน้ำมันนะครับควรสำรวจในบริเวณที่มีหิน A หิน A คือหินอัคนีครับ น้องๆครับน้ำมันหรือพวกปิโตรเลียมพวกนี้นะครับ มันก็คล้ายๆกับซากดึกดำบรรพ์นั่นแหละถูกปะหลักการเกิดนะครับก็คือมันมีสิ่งมีชีวิตไปตายถูกไหมแล้วก็เกิดการหมักอยู่นะครับเกิดการทับถมกันเป็นเวลานานเนาะก็เกิดเป็นน้ำมันขึ้นมาซึ่งมันก็จะพบมากในพวกชั้นของหินตะกอนครับ ไม่ใช่หิน A ครับหิน A เป็นหินอัคนีเนาะต้องเป็นหินตะกอน นะครับดังนั้นน้องๆครับเวลานึก keyword หินตะกอนเวลาพูดถึงหินตะกอนเราควรจะนึกถึงพวกฟอสซิลพบฟอสซิลได้เยอะพบน้ำมันได้เยอะพวกนี้นะครับเพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันจะไปตายแทรกอยู่ในตะกอนพวกนั้นนะโอเคนะครับ keyword 2ตัวเนาะ อ่ะ ข้อ3ครับหิน B เป็นหินที่ทนทานมากเหมาะแก่การนำไปใช้งานที่ต้องเจอกับการที่พวกบังนะครับการขีดข่วนเยอะๆนะครับอ่ะลองดูหิน B คือหินอะไรครับ หิน B คือหินตะกอนครับน้องๆคิดว่าหินตะกอนเนี่ยเหมาะไหมครับกับการที่มันไปเจออะไรที่แบบขีดข่วนๆมันทนทานไหมหินตะกอน หินตะกอนพวกแบบหินดินดานหินทรายหินปูนพวกนี้เหมาะไหมครับ อาจจะไม่เหมาะเนาะ หินปูนอะไรพวกนี้ครับหินปูนหินทรายคือ ขูดนิดเดียวปั๊บอุ๊ยเป็นรอยแล้วนะครับนะก็ไม่ควรเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเหมาะเนาะไม่ค่อยทนทานแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการไปใช้กับแบบอะไรที่มันแบบสมบัติเท่าไหร่นะครับอันสุดท้ายครับข้อ4หินครกครกหินนะครับมักนำหินในประเภท A ครับมาทำเพราะมีความคงทนนะครับหิน A คืออะไรหิน A คือหินอัคนีครับอันนี้ถูกต้องเลยครับน้องๆถูกต้องเลยนะครับน้องๆครับปัจจุบันเนี่ยครกที่เราใช้กันส่วนมากนะครับที่มันเป็นครกแบบสีเทาๆเนาะครกแบบตำน้ำพริกอะนั่นแหละครับมันคือหินประเภทของหินอัคนีครับและเขามักใช้หินแกรนิตเอามาทำนะครับหินแกรนิตเนี่ยเอามาทำครกได้ดีเลยนะครับนะเพราะว่าคงทนมากนะครับหรือบางทีเนี่ย หินแกรนิตน้องอาจจะไปเจอในพวกแบบเอาไป top กับตัวเคาน์เตอร์ครับมีเคาน์เตอร์อยู่เนาะแล้วเอาหินแกรนิตเนี่ยครับไปปูข้างบนมันก็จะกลายเป็นลวดลายสวยงามหน่อยนะครับหรือหินแกรนิตอาจจะไปทำพวกแบบเป็นป้ายก็ได้ป้ายโรงเรียนอย่างเงี้ยครับน้องๆนะหลายๆที่ก็เป็นหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตคงทนครับเหมาะนะครับในการใช้งานที่ต้องมีความแบบขีดข่วนทนทานนะครับอันนี้ถูกต้องตอบ choice ที่ 4นั่นเองนะ